จากภาพนะผมอยากให้ทุกคนตอบผมหน่อยนะว่าเรามีวิธีการเอาชนะกล่องสี่เหลี่ยมได้ยังไงบ้าง ซึ่งกล่องสี่เหลี่ยมในนี้นะครับคือตัวแทนของคู่ต่อสู้ ระบบการยืนเกมรับของคู่ต่อสู้ แผงเกมรับคู่ต่อสู้เป็นเชฟนะเป็นรูปแบบการยืนเกมรับของคู่ต่อสู้นะครับเขาไม่ต้องการให้เราเจาะเข้าตรงกลางง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยเขาถึงยืนลักษณะแบบแน่นๆในแดนกลางนะครับจนกลายเป็นลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งความจริงมีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายเชฟในการยืนเกมรับของคู่ต่อสู้นะแต่ผมยกตัวอย่างแค่กล่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับเมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับบอกผมหน่อยสิเราจะทำการส่งบอลเลี้ยงบอลเอาชนะกล่องสี่เหลี่ยมนี้ได้ยังไงผมให้ทุกคนแบบว่าไงมีเวลาตอบภายในสิบวิทุกคนลองทำให้ผมดูหน่อยแบบทันทีแต่ตอบรัวๆสิใครที่ติดตามผมมานานนะก็จะตอบได้ทันทีถูกปะ ใครที่แบบไม่ไม่ได้ติดตามมาเพิ่งมาใหม่เงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลาคิดสุดท้ายเป็นไงครับทุกคนลองแบบคิดถึงเหตุการณ์ในสนามจริงที่เราเล่นสิลองคิดดูนะถ้าเราไม่สามารถตอบตรงนี้ได้เนี่ย เกมในสนามจริงจะเป็นยังไง เอาง่ายๆครับคือเราไปเล่นในสนามจริงเกมจริงแล้วแล้วเจอคู่ต่อสู้ยืนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเงี้ย ผมถามแค่นี้เราจะเอาชนะยังไงแบบว่าไงโอเคละเป็นเหตุการณ์สมมติใช่แต่ถ้าเกิดเราเจอของจริงอ่ะ คุณตอบผมได้ทันทีไหมล่ะผมผมอยู่กับทุกคนตอนนี้แหละอ่ะ คุยกับทุกคนตอนนี้เราจะส่งทุกคนจะส่งทุกคนลงสนามแล้วเราจะมีวิธีการเอาชนะไงผมถามแค่ใกล้ๆเราเลยตอบให้ได้มากกว่าสิบวิธีสิเราก็จะเริ่มตื่นตัวนะครับเริ่มงงนะครับเริ่มอ้าวเฮ้ยทำไงดี ฉันไม่เคยฝึกอะไรแบบนี้มาก่อนฉันฉันต้องทำยังไงอย่างนี้ถูกหรือเปล่าเห็นไหมทุกคนจะแบบรู้สึกไม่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 มั่นใจในตัวเองอ่ะทุกคนจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราฝึกฟุตบอลมาทั้งหมดทักษะสมรรถภาพทางกายนู่นนี่นั่นมันไม่มันแทบไม่มีผลเลยอ่ะ สุดท้ายเราทำได้แค่วิ่งบนในสนามแล้วก็แบบ แบบว่าไงยังไม่หมดแรงหรอกแต่เราพบว่าเราเราไม่ได้บอลอ่ะเราพบว่าเราไม่ได้เล่นเป็นตัวของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ภาคภูมิใจในตัวเองเรารู้สึกว่าเราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่น ทำไมเรารู้สึกว่าเล่นไปอย่างว่างเปล่าอ่ะเพราะเราไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเราเองอิสระในการเล่นจินตนาการความคิดของตัวเราเองเลยนั่นคือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของนักฟุตบอลที่ผมได้รับรู้นะครับผมจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ตรงนี้นี่ก็คือตัวอย่างที่ผมทำให้ทุกคนดูนะว่าเวลาที่เราชนะกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเราทำไงได้บ้าง เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ที่จริงมันมีมากกว่านี้นะเราจะเห็นนะว่าเวลาที่เราเจอกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย เราสามารถที่จะส่งในรูปแบบลักษณะต่างๆเหล่านี้ได้เราสามารถที่จะเลี้ยงก็ได้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าส่งนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนชอบคิดแบบนี้นะครับ ทุกคนจะชอบคิดว่าส่งอย่างเดียวนะครับจริงๆเราเลี้ยงได้นะครับเราเห็นไหมเราสามารถใช้รูปแบบพวกเนี้ยเอาชนะกล่องสี่เหลี่ยมได้เลย และมากกว่านั้นก็ได้ตามที่เราคิดออกนะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนจากกล่องสี่เหลี่ยมเป็นลักษณะอื่นนะครับที่มันไม่ใช่แบบกล่องสี่เหลี่ยมอะเป็นคู่ต่อสู้หนึ่งคนบ้างหลายคนบ้างเป็นกลุ่มก้อนเป็นเชฟกันคือสุดท้ายแล้วอะสุดท้ายแล้วอะไรสุดท้ายแล้วมันมันมันเป็นการที่ที่ผมพยายามบอกทุกคนมาตลอดนะว่าระบบการคิดที่เหนือชั้นมันสำคัญกับนักบอลไทยแค่ไหน การที่เราไปเจอระดับเอเชียในทุกวันเนี่ยเรายังลนอยู่เลยอ่ะมันไม่ใช่ความผิดของนักบอลนะแต่เรามันแสดงเห็นถึงไงว่า เรายังไม่ถึงอ่ะแล้วเราจะทำไงต่อล่ะ ได้ยินแต่คำว่าพัฒนาต่อไปเห็นป่ะเอาเหตุการณ์นี้ก็ได้เนี่ยสมมติระดับเอเชียจะยืนอย่างเงี้ยตอบให้ผมไม่ได้ทันทีสิผมเอาภาพแต่ละสถานการณ์มาเรียงเลยเอามาให้ดูปุ๊บตอบที่ทำไงเอามาให้ดูปุ๊บตอบที่ทำไงแต่ละวินาทีเลยเอาเอาปะล่ะทุกคนต้องตอบได้จริงๆนะครับแล้วมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วเชื่อป่ะต่อให้ผมเอาภาพเหล่านั้นมาให้ทุกคนดูซ้ำๆอ่ะทุกคนก็จะแบบทุกคนจะใช้เวลาคิดด้วย แล้วลองคิดดูลงสนามจริงจะเป็นยังไงแต่เรื่องจริงไม่ต้องถึงขนาดเป็นวินาทีเอาแค่เหตุการณ์สำคัญเวลาโดนรุมแย่งอะเรามีวิธีการไหมผมไม่สนใจนะครับผมไม่สนใจเรื่องของระบบ สมรรถภาพทางกายนู่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเราคิดอะไรไม่ออกนะครับเราจะเป็นนักวิ่งนะครับนักวิ่งมาราธอนในสนามฟุตบอลนะครับ เราจะพบว่าเราวิ่งไปวิ่งมาแต่ไม่ได้บอลนะครับ เราจะพบนะครับว่าเราวิ่งไปวิ่งมาส่งบอลไปมาครอบครองบอลได้จริงแต่ไม่รู้จะเอาชนะเกมรับคู่ต่อสู้ยังไงนะครับนี่ยังไม่รวมว่าถ้าคู่ต่อสู้จับทางเราไว้แล้วนะครับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องของความคิดของเราที่ต้องได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นผมไม่ได้บอกนะว่าทุกคนไม่เก่งนะครับทุกคนเก่งมากแล้วมาถึงตรงนี้ได้ใช่แต่เมื่อทุกคนเจอ คู่ต่อสู้ที่มีความอะไรครับมีความสามารถมากขึ้นจับทางเราได้มาตรฐานการระบบการคิดของเราจึงต้องถูกยกระดับทันทีนะครับ ผมถึงบอกนะว่าทุกคนต้องเป็นนักบอลที่เหนือชั้น ซึ่งผมก็ได้ยกตัวอย่างแล้วนะว่าเวลาที่เราเจอคู่ต่อสู้ให้มองเขาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปเลย เอาง่ายๆนะครับที่จริงมันมีหลายแบบนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนมองเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้มากดดันเยอะหนึ่งคนสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยก็มองเขาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปนะครับเราก็ได้รู้ไงอ้อคู่ต่อสู้ pressing กดดันอย่างนี้นะ เขาไปยืนลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะอ้อจากที่เราฝึกมาเนี่ย เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ในการเอาชนะทั้งนั้นศอกข้างที่เส้นเทหนึ่งสอง อ้อจดข้ามไปเลยอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> นอกปะ บวกกับอะไรครับแผนนะครับแผนรูปแบบ การเอาชนะแผนการคู่ต่อสู้เห็นปะเราก็จะมีไอเดียในการเล่นบอลมากมายแล้ว และผมแล้วและผมรู้นะว่าทุกคนจะบอกนะอ๋อฟุตบอลมีมากกว่านั้นมันมีเรื่องของสถานการณ์ประเด็นว่าลงเล่นในสนามจริงนี่ก็แบบพูดตามอย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกเรื่องผมบอกได้เลยนะว่าบางทีเรื่องพวกนี้บางทีเราจะต้องอะไรครับ เราจะต้องมองออกมาให้ไกลขึ้นเนาะว่าลองสังเกตสิที่เราแบบรู้สึกตื่นเต้นกลัวไม่มั่นใจจับบอลแล้วลน เออจับบอลคู่ต่อสู้ไม่แย่งทันทีทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เก่งนะครับ ความลับของมันคืออะไรรู้ป่ะ ความลับของมันก็คือเราอ่ะมีสายตาจ้องมองโฟกัสเพ่งเล็งไปที่อะไรมากกว่ากันสังเกตดิตอนที่เราแบบจับบอลแล้วลนมีปัญหานู่นนั่นเราจะแบบสังเกตพื้นที่รอบๆตัวเราแค่นี้เราจะมองแค่ลูกบอลถูกไหม เรามองแค่พื้นที่ใกล้ๆประมาณนึงพื้นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะมองแค่พื้นที่ด้านหน้าของเราช่วงที่แบบบริเวณด้านหน้าไม่ได้มองด้านหลัง ทั้งเกมถูกไหม มันก็เลยมีปัญหาไงทุกคนลองไปเล่นบอลเลยเนี่ยไปเล่นแล้วเอาวิธีนี้ไปใช้อ่ะมองคู่ว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะ แล้วก็แบบอ้อเรื่องอย่างนี้มีวิธีเอาชนะอย่างนี้นะเจ็ดแล้วที่ผมบอกให้ลักษณะนี้นะเพราะว่ามันมันปลอดภัยนะทำไมไม่ไปเจาะตรงกลางเอามันมีช่องนี่พี่เวลาเล่นบอลจริงมันมีช่องระหว่างคู่ต่อสู้ใช่ใช่ถูกต้อง แต่ผมต้องการให้เน้นถึงเหตุการณ์ที่มันยากที่สุดนะครับแบบว่าไงแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เราอยากเล่นปลอดภัยที่สุดด้วยว่าแบบไม่อยากจะเจาะตรงกลางอ่ะไม่อยากจะเสียบอลในแดนกลางไม่อยากจะเสียบอลแบบตอนจ่ายเข้าไปเข้ามาในวงลิงชิงบอล เราจะเน้นเจาะริมเส้นนะอ๋อเราจะเน้นส่งรอบๆวงนะเน้นส่งรอบๆกองสี่เหลี่ยมนะ ซึ่งมันก็มีหลายรูปแบบให้เราเล่นนะ เห็นไหมแล้วถ้าเกิดต่อให้คุณสู้จากทางได้จับทางได้บอลก็จะออกข้างไป หรือต่อให้เราเสียบอลมันก็จะแบบคู่ต่อสู้ก็จะโต้กลับทางริมเส้นส่วนใหญ่นะครับเรียกได้ว่าผมเน้นเล่นปลอดภัยสุดๆแล้วนะครับ แต่เรื่องจริงคือแหวกได้อะไรได้ตามความคิดของเรานะครับ แต่เนี้ยคือตัวอย่างไงให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยถ้าคู่ต่อสู้มันยืนแน่นจริงๆอย่างเงี้ย แล้วเราจะเอาชนะยังไงดีนะ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะว่าเราเอาชนะยังไงได้บ้างโอเคป่ะไม่ใช่แค่ส่งนะครับเลี้ยงบอลก็ได้